วันที่แปดหรือวันที่สามสิบ นะครับเออเขาถามว่านะครับ กลางคืนนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อย นะครับหกสิบสาม จำเลยนะครับ เอ่ออยู่ที่บ้านหรือจำเลยนะเอ่ออะไรนะเขาถามว่าอะไรนะ จำเลยไปทำอะไรบนเขานะครับ เห็นไหมล่ะ นะจำเลยบอกว่าไปทำทำงานก่อสร้างนะครับว่าอ่าอ่า นะครับจำเลยไปทำงานก่อสร้าง บนเขานั่นนะครับ นะครับคืนวันที่สิบเอ็ดนะครับ ตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มกว่าๆนะครับเออเขาถามว่าจำเลยไปทำอะไรบนเขานะครับนะเออจำเลยไปทำอะไรบนเขาจำเลยลุกขึ้นตอบอย่างทันใจเลยนะครับนะเออกับผมได้ไปทำงานก่อสร้างครับเนี่ยว่าอ่า นะครับนะเออเมียจำเลยก็รีบบอกว่าไม่ใช่นะอืมเขาไม่ได้ถามนะครับลุกขึ้นนะครับเนาะอ๋อไปซ่อมท่อประปาค่ะว่าสั้นนะครับ นะครับนะเห็นไหมล่ะ เออนั่นแหละนะครับมันก็เป็นเรื่องนะครับ มีการนะหัวเราะกันในศาลลั่นเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับว่าอ่าอ่า นะครับมันอยู่กันหมดนี่นะครับเออแม่น้องชมพู่ก็อยู่นะครับแล้วใครๆก็อยู่แถวในบริเวณนั้นหมด นะครับนะเออแล้วพยานต่างๆอ่ะเขาก็อยู่นะครับอยู่กันหมดนะครับเนี่ยจำเลยบอกว่าไปซ่อมเอ่อไปเอ่อไปทำก่อสร้างครับ นะครับช่วงนั้นนะจำเลยไปทำอะไรนะไปก่อสร้างที่บ้านขุนวิชิตมาใหม่ๆ นะครับสงสัยจะไม่ได้นอนหลับละเมอ นะครับสงสัยจำเลยละเมอนะครับก็ไปบอกนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ว่านะครับไปทำงานก่อสร้างครับเนี่ย เออนะครับช่วงนั้นจำเลยก็ ทำงานก่อสร้างจริงๆนะครับนะช่วงนั้นนะทำงานก่อสร้างจริงๆนะครับเออนั่นแหละ เออทำดูเหมือนจากคนขยันน่ะจริงๆแล้วมันนอนไม่หลับมันไม่ใช่ขยันหรอกนะครับ อ่านะครับเขาตามหาหลานนะครับส่วนมันมีเวลาไปซ่อมท่อประปาตลกละนะครับคุณจันทนาจันทราสาขานะครับแล้วเส้นนั้นไม่มีน้ำด้วย นะครับห้วยนั้นนะมันแห้งขอดนะครับ แห้งขอดไม่มีน้ำสักนิดเดียวเลยนะครับมันจะไปซ่อมท่อประปาอะไร นะครับเออนะครับท่อประปานะมันอยู่ที่วัดที่ถ้ำภูผาแอกนะ เออพอเขาไปถามมันมันบอกว่ามันขึ้นเขาผิดนะครับเออไม่ใช่ถามหรอกนะครับจำเลยออกไลฟ์สดนะครับจำเลยขึ้นไลฟ์สดโต้กับน้าแตนะครับนะนะครับเออไม่ได้ไปถามที่อื่นนะจำเลยไลฟ์สดไปโต้กับน้าแตบอกว่านะครับขึ้นเขาผิดนะครับเอ่อที่ว่าไปซ่อมท่อประปานั่นนะซึ่งมันอยู่คนละฝั่งถนนเนี่ย นะครับเออนะครับท่อเออนะครับ เอ่ออะไรนะกะภูผาแอกมันอยู่หลังบ้านพ่อแบมนะครับเอออยู่หลังบ้านพ่อแบมอยู่หลังบ้านแม่น้องชมพู่นะครับส่วนอ่าส่วนอ่าถ้ำผาแอกมันอยู่มันไปทางหลังบ้านจำเลยนะครับมันอยู่คนละฝั่งถนนเลยนะครับเห็นไหมล่ะมันอยู่ละฝั่งถนนเลยนะครับ นะครับพิรุธมันเยอะครับลุงนะครับติดตามคดีนี้มาตั้งแต่เริ่มนะครับตั้งแต่เริ่มคดีแล้วครับนะครับคนเมืองแงะนะครับนะเออจริงๆนะครับ เออ นะครับพอขึ้นศาลเขาถามนะครับว่าคืนวันที่สิบเอ็ดนะครับจำเลยขึ้นไปทำอะไรบนเขา นะครับบอกว่าไปทำก่อสร้างนะครับมันสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วมึงไปทำทำอะไรก่อสร้างข้างบน นะเออพอเขาบอกว่าเขาถามอีกนะครับเออเช้าวันที่นะครับสิบเอ็ดนะครับเวลาเก้าโมงกว่าเนี่ยอ่าเก้าโมงยี่สิบถึงเก้าโมงสี่สิบเนี่ยจำเลยไปทำอะไรกอไผ่หลังบ้านพ่อแบมจำเลยบอกว่าไปหาหน่อไม้นะครับเพื่อเอามาใส่หมกฮวก <laughs> ว้า ฮิวนะครับกูจะบ้าตายนะครับนะจะบ้าตายจริงๆนะครับ เออ เอามาใส่หมกฮวกมาใส่เอาหน่อไม้มาใส่หมกฮวกแรงจะตายจะเอาหน่อไม้ที่ไหนเราบอกคุณทูหนัวเอ้ย นะครับนะ นะครับมันไม่มีสติสตางค์นะนะครับมันไม่มีสติสตางค์เวลาขึ้นนะขึ้นสงขึ้นศาลนะครับจำเลยมันไม่มีสติสตางค์จริงๆนะครับ เออ นะครับไม่มีสติสตางค์นะช่วงนั้นก่อสร้างเยอะก็บอกว่าทำก่อสร้างครับ <laughs> ว่าสั้นนะเอ้ยนะครับกูจะบ้าตายจริงๆนะครับเออ ทำไมไม่คิดสักนิดหนึ่งนะจำเลยนะ <laughs> นะครับว่าอ่าอ่าฮิว